อันนี้แม่นไม้เนาะพี่น้อง ตอนทำอิฐก็เป็นไม้ธรรมดาธรรมดาแหละ แต่ว่าเรามาดัดแปลงเอาเนาะ อู้เบิ่งอันนี้ทรงที่ดีแบบ อู้ดีแท้พ่อพี่น้อง นี่ผลงานของเราเนาะชิ้นแรก <laughs> สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เนาะพี่น้องพิมพ์สิพาพ่อแม่พี่น้องไป ฮู้จัก ฮีตคองประเพณีของชนเผ่าไทลื้อเฮาอีกมุมหนึ่งเนาะ อยู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็มีการประดิษฐ์ธุงเนาะพี่น้อง พิมพ์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ ประดิษฐ์ธุงโดยอัน วัตถุของธรรมชาติเนาะ เขาเจ้าได้หาเอาจากป่าแล้วก็มาประดิษฐ์เป็นธุงเนาะ เพื่อ เป็นการ แบบเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีเนาะ ประดิษฐ์ธุงตัวนี้ก็เพื่อทานซ้อมผู้ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วเนาะ หรือว่าผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิ ผู้เป็นลูกเป็นหลานเนาะ เป็นญาติพี่น้องก็สิร่วมแฮงร่วมใจกันสร้าง ธุงในครั้งนี้เพื่อทานซ้อมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ พิมพ์ก็สิไปช่วยเขาเจ้าอันห้อยหั้นแหละ พี่แม่ก็ไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วบ่เนาะ แบบ ธุงอันนี้เฮ็ดโดนแล้วเดะพ่อพี่น้อง เขาเจ้าห้อยตั้งแต่ เขาเจ้าอันใดบ่แม่นห้อยเนาะ เขาเจ้าอัน ได้อันถากอัน เขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ใบสาลีเนาะ พิมพ์ก็ได้ไปช่วยเขาเจ้าแหละเนาะ แต่ว่าตอนนั้นมีแต่เพียงแต่ถากซื่อๆ แบบเป็นรูปเป็นร่างไว้ซื่อๆ ยังบ่ได้หยิบใส่แผ่นเนาะ มื้อนี้เนาะเขาเจ้าหยิบใส่แผ่น พิมพ์ก็สิไปช่วยเขาเจ้าอีกเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย นี่ พิมพ์ก็ได้เกียมอันเข็มไว้นี่เนาะพี่น้อง นี่ อันนี้แหละพิมพ์สิไป ห้อยอันนั้นหั้นนะพี่น้อง เขาสิใส่เข็มนี่แหละ อีแม่เพิ่นก็ ไปตั้งแต่กี้เลยเนาะ ไป แล้วแล้วฮู้ก็บ่จัก เฮือนก็อยู่มอๆกันเนาะพี่น้อง บ่ได้ไกลดอก นี่ย่างมาข้ามห้องนี้มาก็แม่นแล้วเนาะ เฮือนอยู่ติดกัน อู้เบิ่งอันนี้ทรงที่ดีแบบ อู้ดีแท้พ่อพี่น้อง นี่ผลงานของเราเนาะชิ้นแรก
แล้วก็พดมาผีมันแหละ
ฮะ อันนี้นี่ แถมอย่างนี้บ่มันคือใหญ่แท้ อู้นี่มันคันมันสิออกดีมันคือแบบเป็นหน้าใสเสื้อน่ะ
เนี่ยใช้ชื่อ
เนี่ย
ใส่ซื่อ
แบบว่ามันนุ่มยานนุ่มยานเลย แต่ว่ามันสิออกดีบ่ดิ
นี่ใช่หันช่างแต่อาชมาทำติทำมือปะนะ
อู้แน่ดีแท้ๆพ่อพี่น้องพิมพ์มาแล้ว
ออกได้มา
คันมันสิดี เขาทังลงไปจังนี้แล้วมันหักอันเป็นอันยืดๆจังนั้น เนาะ
อนุญาตหน่อยมันดีก็
แม่อันปิ้นกล่องลงบ่นี่เอ้ยจังมันกำลังสิผสมสีนะพี่น้องผสมมันสีเหลืองเด้
ว่า
ไม่ต้องอันลงไปลึกมันเนาะยังบ่เห็นเด้
เอ๊ะ
เออ
โอ้พิมพ์ซาให้เป็นเมื่อไรทำเมื่อไรเนี่ย
มันหึงจะนั่นแหละนี่
เออเนาะ
ตั้งแต่สมัยเฮ็ดกะแลมนะ
กะอยู่หรือที่เนาะ
ไล่ๆเอา
แต่สมมติถึงทุ่งที่ห้อนเนาะ
เออ
ไม่ถึงทุ่ง
อู้คือสิเข้มแท้เนาะ
อืม นี่ก็ใช้ครึ่งเดียวเลยเนี่ย
อันตอนเราเฮ็ดกะแลมมันใส่น้อยเดียวมันก็อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวใช้มาถึงทุ่งเลยลูก
มันมุน
แม่อันเป็นมาทางนี้นะ ดิ่งทาง นี่เนาะขั้นตอนนี้เราสิเอาอันสีเขียวใส่เนาะ
มาเน็ตมาเน็ตลงใช้
อันนี้เนาะ ทำนี่ก็ได้
อีจ่าย
เรื่องยาว
เอายิงทางเฮาเนี่ย
เนาะ นี่พ่อพี่น้อง
โอ้ยยิ้มมันน่ะ
หลังจากที่เราอันน่ะเอามาผสมแล้วเนาะมันก็สิออกมาเป็นแบบนี้เนาะ นี่บ่ว่าเดี๋ยวตากแห้งแล้วก็แห้งหม้อกว่านี้เนาะ
อืม
อันนี้มันยังบ่ซึมเข้ากันจังนั้นแท้ๆเด้อ
นี่นะ ก็ดีเนี่ยนะ
ฮะ
มันเป็นเนี่ย
นี่
มันออกถึงเปิกเนี่ย
เดี๋ยวมีแต่สีนี่กับสีเหลืองอันใด
เนี่ยมันมาอันแดงมีนะ
อันนอน
บูอันนี้มีเลยติ
เออ
อันนี้มี
โอ้มีกัน
ออนมีหัน
เลยติหั่นน่ะ
อ่อนอื่น
ก็เลย
เนื้อเดี๋ยวอ่อนเนี่ย
เลย
ก็อ่อนก็มีเลยติ
ไม่นะอ่อนมันแดงน้ำหนักเหรอ
มีเลยติเนาะ
อืม
ที่ช่องสีได้แล้วก็
ผสมแต่ซองซี่ดีกว่าเดียว
ได้เนาะ
อ่อนกับเคี้ยว
วนกันไปวนกันมาจังได๋ก็ได้
มีซี่แต่สาวบ่มา
อ่อนเรื่องเนาะเดี๋ยวนะ
ฮะ ก็แม่นมันมาเอาเอ้ยสาวก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาไหมอันนี้
ยิงมายิงซื้อมือกันเจ็บกันเด้
มันจังหน่อยเฮ็ดกินของโต๊ะได้นะ
เขาเฮ็ดค่อยเอามันอะไร
อันนี้ก็ง่ายมันมีเปิกเนาะ
เออ
ที่จริงดีนะมีเปิกนะ
อันนี้เป็นสิเรื่องตะกี้เนาะพี่น้อง
ตะกี้แล้วก็เรื่องนะ
ซีเริ่มไทยซีเริ่มซีอันซีเริ่มไทย
งามก็นี่เอวบ่าม่วนยาเฮ้ย
ใจกว่าใหญ่
ป้าเถอะพี่น้องงามงามงาม
มีสีเขียวไหม
เนาะ นี่
อีกว่าท้ายหูเรื่อง
แม่นอัดคลิป <laughs> งามอีหลีพ่อพี่น้อง
เฮ้ย
แม่นอันนี้ติปันเนาะใส่อะ
มันร้อนอันี่นั้นน่ะ
น อันนี้บ่แม่นรถใส่อันนั้นน่ะ
แม่น เป็นการ
เป็นฮะ
ซับซีเนาะเฮ็ดให้มันมีสีสันจังนั้นเนาะ
แท็กซี่
ดีพ่อ
ไม่มีเป็นปองนะ
นี่ เอื้อยเพิ่นกับอีเมกะกำลังหอยอยู่หั่นเนาะ
โอ้ยแยกคู่ชิ้นเขาพวกเขาตัวเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นเนาะพี่เนาะ
เขาท้องอย่างท้องหนึ่งนะเอาอันใดก็ว่าบ่ อันไปจับอันนี้เอาอันนี้ก่อน แย่ของพวกเขา
ขี้ดีอ่ะนี่
ดีว่าเนาะเอาอื่นเดียวไปเอาไปจับแต่นั่นนี่ นี่ก็เพลือพลาเนี่ย
อู้อันนี้มีอันงามๆเนาะ
เนาะลูกก็ทำงานเนี่ย
ดูๆอันนี้แม่นอันอยู่ในอันกอยามึงไหวหั่นกะ
เออต่างอันก็ต้องพิง
เพิ่นอื่นมาตักก็ท้องพิงดิ
อืม
อายุอยู่ยางไหวดู
ก็ต้อง อย่ามึงไหวก็ดี
ยังว่า
ยางไหวก็ดี
อย่ามึงไหวมันมีลายก็ต้องพิงมันมีลาย
ดูพี่น้อง มาแต่เมื่อว่า ตัวที่เฮายอมแล้วเนาะมันก็สิออกมาเป็นแบบนี้คือกันเนาะพี่น้อง
ไหน
อันนี้เป็นยอมเอาหมดเลยเนาะ
คิมน่ะ
อีกนางก็นางปลาคิมดิ
คิมเนี่ยคิมหมาเนี่ยนะ
<laughs> เป็นอย่างนั้นนะ
มันจะปักใจแล้วอันนี้ก็
มาเบิ่งวิธีการห้อยของเอ่ยเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่
โอ้สีนี่นะจะมาเบิ่งงามเหมาะกันเนี่ย
สีนี้เนี่ย อันนี้ก็งาม อันนี้สีเขียวเนาะงาม
สีเขียว
ห้อยซับกันเนาะ
ใช่นะแม่นมาหูหอยนะ
ป้าอัน
อ่ะ
ตอนไปวัดน่ะคือสิงามงามเนาะมันเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
แบบว่ามีลายอันด้วยเนาะ
มีลายแล้วเหรอ
นี่พอพี่น้องเฮาสิห้อยไปจนสุดพุ่นเนาะ พู้นอันนั้นยังเป็นแผ่นจังนั้นอยู่แล้วล่ะเฮาก็สิห้อยแบบนี้ไปจนสุด เดี๋ยวเฮาก็สิลองห้อยเบิ่งเนาะพี่น้องเบิ่งอีแม่ห้อยอันนี้ แล้วก็คอน เดี๋ยวบางอันคือยาวแท้เด้
ยาวมันค่อยยาวเสียยาว
เฮ็ดเส้นก็ได้
ยามันยาวไกล
มันยาวไกล
ยิบจังนั้นแล้วก็คอติ
ชาวว่าช่างว่าอำจัด
เออที่ไปก็คอ
คอดีๆเนาะ
เออคอดมือมัน
จังนั้นมันหลุด
อ๋อมัน
คอมันหยันมันรุด อืม เอาตั้งแต่ว่าจ้ะ
คือพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาก็กำลังสิช่วยเขาเจ้าห้อยเนาะพี่น้องนี่เอ้ยเพิ่นก็ห้อยอยู่นี่เนาะบ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะมีใบอันนี้รักแท้ละ <laughs> บ่เห็นหน้าเลย
นี่ไล่ถึง
ก็อีแม่เด้เนาะอีแม่ก็ห้อยทางนี้เนาะพี่น้อง
หอยงาม
หอยกำลังหอย
นี่
งามทาน
นี่
มาห้อยช่วยกันเด้อพ่อพี่น้อง
ให้ไม่เท้า หอยงามงามทานให้ไม่เท้า
แม่นแม่นเอื้อยของอีแม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ล่วงลับจากโลกใบนี้ไปแล้วเนาะเฮาก็
หอย ห้องเอ่ยเน้อนี่นะเฮ็ดบุญให้เอ่ยเน้อ
เป็นญาติพี่น้องเนาะเฮาก็มาช่วยกัน สร้างบุญสร้างอันนั้นทานซ้อมเพิ่นเนาะพี่น้อง
ทางช่องเอ่ยนี่มันเอ่ยกกคนแหละ
แม่นแต่แม่นป๋าของพิมพ์เนาะ
นี่แม่ป๋าได้เนี่ยแม่ป๋ามันเอ่ยกกนี่แหละ
นี่
มาเฮ็ดบุญ
เดี๋ยวเราก็สิเริ่มต้นด้วยการเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง
มื้อน้ามาเฮาก็จะเอามือทานที่วัดพุ่น
นี่ แม่นปีใหม่พุ่นเนาะพี่น้องสิเอาไปทาน
กำลัง
ตอนปีใหม่พุ่นเดี๋ยวนี้ก็แบบเฮากะเกียมเพื่อไว้จังนั้นน่ะ
อันนี้มันทุ่งธรรมศาสตร์ของหรือเฮาเฮ็ดเอง
แม่น ประดิษฐ์จากอัน ของที่เฮาไปหาได้มาอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันไปเอาอยู่ป่ามา
เฮาก็ตอกต่างตอกต่าง
สมเกิดตัว
เดี๋ยวหั่น
ตอนนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เราก็มาช่วยกันหลายๆคนเนาะ นี่ อันนี้ก็มันอันนาหลาดอันฝากเนาะ เพิ่นก็เลยเอามัดเทิงพุ้นเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ นี่ เดี๋ยวพิมพ์สิมาอธิบายให้มันจบในทีเดียวเลยเนาะพี่น้อง ในขั้นตอนในการเฮ็ดอันนี้เนาะ นี่ อันเป็นสีแบบนี้ก็คือ อันตอนทำอิดมันเป็นสีขาวเนาะพี่น้อง เฮาได้อันเอาตั้งอยู่อันกอทองพิงเนาะ แม่นกอทองพิงนี่เฮาเอาได้ไหม แม่นเนาะ
พิง
กอทองพิง แล้วก็แม่นเฮาเอาอยู่ทางในแม่นเนาะพี่น้อง
ความลือเฮาได้ว่า
ตอนทำอิด
กอทองพิง แม่น แล้วมาตอกเฮ็ดต่าง แล้วก็มายอม
ตอนทำอิดเป็นสีขาวเนาะ แต่ละอัน มันเป็นสี เป็นสีที่นี่ก็คือเฮายอมเอาเนาะพี่น้อง เฮาเอาสีผสมอาหารหั้นเนาะมายอมเอา แล้วก็ทางเทิงนี่ก็จะแม่นแผ่นขาวเนาะ แผ่นขาวตำเอาเนาะ
ตำเอาเนี่ยแหละ แผ่นฝายลือเฮาเนี่ยแหละ ตำเอานะ
แม่น
ของลือ ถ้าเฮาซื้อเอาก็แสน อันนี้เฮาเฮ็ดเอาเอง 3 วาปลายนะ
มักอะไรก็เฮ็ดเอาเนาะ
3
ซื้อเอาแล้วแบบบ่ถูกใจแล้วมักจั่งใดก็เฮ็ดเอา 3 วานี่หมดนี่นะ
อันแผ่นขาวนี่แหละ 3 วานะ
3 วา
แล้วก็มาเฮ็ดธง
อันนี้แม่นไม้เนาะพี่น้อง ตอนทำอิดก็เป็นไม้ธรรมดาธรรมดาแหละ แต่ว่าเฮามาดัดแปลงเอาเนาะ แล้วแต่ใจเฮาแบบเฮาสิมักเฮ็ดอันน่ะรูปหยัง บักเอาเนาะ ตามใจแล้วแต่ละบุคคลเฮ็ดเอา นี่